ชีวิตคู่ของดาราดังค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของดาราหนุ่มคนนี้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับภรรยาของเขาล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงผ่านรายการดัง เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะสำหรับคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถนะคะ คนที่เรากำลังพูดถึงคือหนุ่มดอมเหตระกูลค่ะ เป็นนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ที่มากความสามารถ ปัจจุบันเขาอายุ 46 กันแล้วนะคะ ความหล่อของเขาเนี่ยไม่เบากันเลยทีเดียวแล้วค่ะ อย่างที่ทราบดีว่าเขามีดีกรีเป็นถึงทายาทเจ้าของหนังสือพิมพ์ชื่อดังในประเทศไทย นั่นก็คือหนังสือพิมพ์ Daily News เป็นหนังสือพิมพ์ในระดับตำนานก็ว่าได้ทีนี้เจ้าตัวเองก็เริ่มก้าวเข้าสู่วงการแล้วก็มีชื่อเสียงทางการเมืองมากขึ้นค่ะ มีโอกาสได้ไปประกวดหนุ่มสาวแพรวในปี 1994 ติด 1 ใน 5 ด้วย ต่อมาเขาก็เริ่มมีผลงานแสดงออกมากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น เขาก็ยังเป็นที่เคารพรักของรุ่นน้องในวงการบันเทิงด้วยค่ะไม่เพียงแค่รับงานแสดงนะคะ แต่เขายังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดมากๆค่ะ หลังแต่งงานกันกับสาวนอกวงการอย่างก้อยศศิลักษณ์ค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวก็มีบุตรด้วยกันแล้ว1คน เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ แต่หลังๆก็มีข่าวลือว่าความสัมพันธ์ของเขากับภรรยานี้กำลังสั่นคลอนนะคะ โดยฝ่ายชายนั้นมีพฤติกรรมเลยเถิดนั่นเอง ล่าสุดเขาไปออกรายการ Club Friday Show ค่ะ เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งตอนแรกเจ้าตัวก็พูดคุยเรื่องราวในอดีตที่พบเจอกับภรรยาสาว แน่นอนว่าขณะที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ตัวเขาเองก็ดูมีความสุขไม่น้อยค่ะ แต่หลังจากที่ถูกถามในเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้ของเขากับภรรยา เขาก็ตอบอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งตัวเขาเองก็เปิดใจว่าตอนนี้เนี่ยยังคงติดเที่ยวและอาจจะมีถึงเนื้อถึงตัวกับคนอื่นบ้าง แต่เจ้าตัวไม่ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าความสัมพันธ์กับภรรยาเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ